แล้วก็บทความวันนี้ดินแดนนี้ศักดิ์สิทธิ์ ก็พูดถึงเรื่องการลงพื้นที่ด้วยนะฮะแต่ไปดูปฏิกิริยาเป็นเหมือนการ์ตูนยุคใหม่แหละในเดอะเมตตาดีนะเดอะเมตตาดีดีแซว จากภาพที่นายกไปถ่ายอยู่บนสกายวอล์กนะฮะ นี่นำเสนอภาพภาพนี้
เอามาทำเป็นมีมนะคะเขาเรียกว่าเป็นมีม
นะฮะ แบตหมดให้เดินหาปลั๊ก แต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหาเรา
<laughs>
และแอดมินแอดมินก็บอกว่าเหมือนจะมีมีมใหม่นะ
อืม
ภาพภาพนี้
คงเดินมาหาลุงตู่เยอะเลยนะถ้าบอกว่าขาดความรักเนี่ยโหยหาความรักความเมตตาก็ยังมีอยู่
เหรอ เออแต่ถ้าเสียงหายเนี่ยให้ไปหาลุงป้อม เสียงในสภาหาย
<laughs> ค่ะ
ให้ไปหาลุงป้อมนะ
ค่ะ
ส่วนการ์ตูนการเมืองฮะ
แนวหน้าการ์ตูนนะคะจากภาพข่าวที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ว่ามีการก้มลงกราบแทบเท้าเลยนะคะ บุคคลนั้นค่ะเหมือนมาทวงสัญญาละ
อืม
ทวงสัญญาครับผมลงทุนกราบเท้าลุงป้อมไปแล้วนะแต่ลุงตู่บอกจะไม่ปรับครม.ลุงป้อมจะว่าไงครับ ไปดูที่ลุงป้อมทำอะไรอยู่กำลังล้างเท้าอยู่ค่ะ <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ผมจะไปว่ายังไงมีแต่พวกคุณจะว่าผมด้านล่างบอกว่าลืมเสียเถิดเก้าอี้รมต.ลุงป้อมเขาล้างเท้าแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
การ์ตูนพจน์นะการ์ตูนแนวหน้าการ์ตูนพจน์
ค่ะ
แล้วก็หน้าหนึ่งการเมืองฮะแนวหน้าการเมืองวันนี้ ประกาศลั่นไม่เป็นศัตรูกับใครบิ๊กตู่เปิดอกพูดเตือนอย่าให้ใครทำร้ายประเทศนะฮะแล้วก็มีภาพตอนที่ลงพื้นที่นายก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมอบอุ่นแล้วก็มีน้องๆเข้ามาสวมกอดนายกบอกว่ารักลุงตู่เพราะลุงตู่นี่ทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะให้พวกหนูนะฮะอันนี้เป็นพาดหัวการเมืองบนหน้าหนึ่งของแนวหน้า แล้วก็บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ ลงอีกภาพหนึ่งเป็นภาพประกอบนี่ภาพนี้ยืนชู I love you นะฮะดินแดนนี้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเปลวสีเงิน คุณเปลวสีเงินเนี่ยเกริ่นบอกว่าเมื่อทราบว่านายกไปกาญจนบุรีเมื่อวาน ผมประวัติถึงบุษบาเสี่ยงเทียนขึ้นมาทันที เนี่ยคุณใหญ่เคยได้ยินไหม
ดูแล้ว
บุษบาเสี่ยงเทียน
เขามีเพลงด้วย
นะแล้วก็ตามดูผลเสี่ยงทายจากข่าว นะก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับท่านนายกด้วยครับ ต่อจากนี้ไป คำว่า สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ลงมาเป็นเพลงนี้เลยนะ สิ่งเหล่านี้จะหายมาลายสูญไปจากท่าน นะ สัพพทนังสัพพลาพังภวันตุเต ทรัพย์ทั้งปวงลาภทั้งปวงจะบังเกิดกับท่าน รักขันตุสุรักขันตุ ด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงจะปกปักรักษาท่าน ถอดรหัสออกมาก็ได้ความว่า ท่านต้องอยู่รักษาบ้านรักษาเมืองคอยแก้ปัญหาดูแลสุขทุกข์ให้ประชาชนต่อไป จากสี่ปีนี้แล้ว ยังต้องรับภาระบ้านเมืองในตำแหน่งนายกต่อไปอีกสี่ปี จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โน่น นี่คือ แค่เกริ่นนะเปลวสีเงินแค่เกริ่น ไปจบแล้วจบข่าว ไปหาข้าวกินกันดีกว่า
<laughs> ยาวไปยาวไป
นี่คือเกริ่นนะ
ค่ะ
ฟันธงเลย ดูจากอ่านปฏิกิริยาการเมืองการลงพื้นที่แล้วดูรอบทิศแล้วเนี่ยเปลวสีเงินฟันธงว่า พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ จากปีหกหกไปจนถึงปีเจ็ดสิบนน ครบตามแปดปีข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ให้เกินนั้นเต็มแม็ก
ค่ะค่ะ
นะ นี่ฟันธงเลยนะทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น ในขณะที่เรื่อง วิธีคำนวณสสนี่ยังเป็นประเด็นกันอยู่เลยตอนนี้ใช่ไหมแต่คุณเปลวสีเงินมองผ่านหมดเลย นะ ต้องตามแกะรายละเอียดฮะ คือระดับพลานอักษรนะเป็นนักเลงหนังสือพิมพ์อาวุโสนะ ถ้าเป็นเรือถ้าเป็นชาวประมงก็เป็นเฒ่าประมงอะออกเรืออ่านทิศทางลมดูฟ้าดูน้ำรู้ว่าปลาอยู่ไหน เปลวสีเงินทำไมจึงฟันธงแบบนี้ ว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องอยู่รักษาบ้านรักษาเมืองคอยแก้ปัญหาดูแลสุขทุกข์ต่อ อีกสี่ปีหลังจากนี้นะพูดจากเหตุใดนะหรือ นะ ก็จากที่ท่านนายกไปถึงเมืองกาญสิ่งที่ท่านไม่ลังเลไม่ละเลยและรีรอ คือการไปสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนนั่นไง นะนี่คือจุดแรกที่ท่านนายกลงไปในพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวลองเอาภาพขึ้นมาดูเต็มๆจะได้เห็นชัดๆนะฮะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช คือพระผู้ทรงกู้ชาติกู้แผ่นดิน นำเอกราชคืนกลับสู่ความเป็นราชอาณาจักรไทยไพศาลรุ่งเรืองตราบทุกวันนี้ แม้พระองค์ท่านอาจไม่ดลใจนายกแต่การที่ใจนายกสำนึกน้อมถึงพระมหากรุณาธิคุณสุดเปรียบประมาณนั้น เมื่อพลันถึงก็ตรงไปด้วยจิตน้อมกายนอบ นั่นคือสัญญาณพันธสัญญา นายกยังจะหนีเอาสบายเฉพาะตัวยังไม่ได้ ต้องอยู่ทำหน้าที่เข็นเกวียนประเทศให้ขึ้นจากหล่มวิกฤตโลกและกำจัดเหล่าบรรดามอด มอดในเครื่องหมายคำพูดนะที่กัดกินชอนชัยประเทศไปอีกระยะ นี่ผมถอดรหัสเสี่ยงทายจากตำราผมเอง แม่นไม่แม่นไม่รู้ให้ติดตามดูเอา ตำราผมยังบอกด้วยว่า เวลานี้นายกกำลังตกที่นั่งน่าชื่นอกตรม หน้าชื่นอกตรมไม่ใช่เพราะอกหักเพราะรักหญิงหรอก แต่หักเพราะถูกผู้ใหญ่ใกล้ตัว แต่มัวเมาในอำนาจ และตำแหน่งจากแรงคนเป่าหู ทำให้นายกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หมายถึงใครท่านผู้ชมนึกออกไหมผู้ใหญ่ใกล้ตัวถูกเป่าหูโดยคนอื่น จนกระทั่งทำให้คนใกล้ชิดผู้ใหญ่คนนั้นอย่างนายกเนี่ย กลืนไม่เข้าคลายไม่ออก ตำราบอกว่า ทุกซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นก่อนทุกเข็นจะผ่าน นั่นก็นาย นี่ก็พี่ โน่นก็น้อง ทำให้ต้องขุ่นข้องหมองจิตคิดไม่ตกว่าจะเอาอย่างไรดี แต่โลกนี้ไม่มีทางตัน สิทธิกริยาท่านกล่าวว่า บางเรื่องบางปัญหาไม่ได้มีเพื่อให้คนแก้ แต่มีเพื่อให้การเวลาเป็นตัวแก้ คิดไปก็บ้าเปล่าๆเอาเวลาไปพบปะเยี่ยมพี่น้องประชาชน เยี่ยมชาวบ้านเอาสุขทุกข์ของนายกกับของชาวบ้านมากองเป็นทุนประเทศรวมกันแล้วช่วยกันฟันฝ่า ดีกว่าไปจนจ่ออยู่กับเรื่องตัณหา ของคนขากระเพก ใครก็ตามหวังสูงเกินศักดิ์จะหักกลางไปเอง เนี่ยตำราผมว่าอย่างนี้ ผมในที่นี้คือเปลวสีเงินนะสิบกว่าปีมาแล้ว ผู้เคารพนับถือท่านหนึ่งผู้ทรงวิชาการและคุณธรรม มาหา มาหาเปลวสีเงิน แล้วก็หอบเอากล่องพลาสติกมาใบหนึ่ง แล้วบอกว่า นี่เป็นตำราจุดๆๆทั้งหมดผมเอามามอบให้คุณเปลวศึกษา คุณเปลวก็บอกว่าผมก็เก็บไว้ใต้ฐานพระ ไม่กล้าเปิดดูจนบัดป่านนี้ เพราะถ้าเปิดแล้วต้องศึกษาให้เจนจบตามเจตนาท่าน แต่ผมไม่มีเวลาว่างเป็นวันเป็นเดือน อีกทั้งเท่าที่ผมเคยซื้อตำราครูบาอาจารย์สมัยก่อนนานแล้วมาศึกษา ใครว่าหมอดูคู่หมอเดาแสดงว่าคนนั้นไม่รู้เรื่องในศาสตร์แขนงนี้เลย ทั้งคณิตศาสตร์ ด้านคำนวณและเรขาคณิต ดาราศาสตร์สถิติศาสตร์วิทยาศาสตร์โลกและจักรวาล ทั้งตำนานเทพทั้งหมดทั้งมวลเป็นปฐมบทที่คนเรียนโหราศาสตร์ต้องเรียนรู้ก่อน และต้องทดสอบความแม่นยำ ขั้นต่ำต้อง ห้าถึงสิบ ปี กว่าจะถึงขั้นมีประสบการณ์แตกฉานพอสมควรนั่นแค่พอสมควรนะ ในศาสตร์นี้ พอที่จะให้คนเรียกว่าอาจารย์มันต้องสิบปีขึ้นไปโน่น ท่านผู้นำตำรามามอบให้ผมท่านทรงคุณทรงนามถ้าเอ่ยชื่อจะรู้จักแต่ท่านเสียชีวิตไปหลายปีแล้วผมก็ยังไม่กล้าเปิดดู ตั้งใจว่าเลิกเขียนหนังสือเมื่อไหร่จะเปิดกล่องเพื่อศึกษาจริงจังตามเจตนาของเจ้าของ นะ แต่เปลวหรือป่าช้าก็ยังไม่ตาย นะ ป่าช้ามีหน้าที่ฝังคนควรตายดังนั้นเปลวหรือป่าช้าจึงเป็นอมตะ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ จงจำใจทนฟังผมคุยบ้างได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็เกินมานี้ ก็พาไปอ่านทีนี้คุณเปลวเดี๋ยวโค้ดมาทีนี้ นะสี่ห้าบรรทัดโค้ดมา เขาถอดรหัสดาวไว้แล้ว ที่เกิดมาเนี่ยนะว่าตนเองไม่ได้ศึกษาเองนี่นะ ไปเอาจากเวหาธรรมบารมี นะ มุมดาวแบบนี้น่าติดตามนัก ดาวบาปเคราะห์ใหญ่เกือบทั้งหมดในระบบสุริยะจักรวาลเข้าทำมุมร้ายเก้าสิบองศาต่อกัน ทั้งทวารราศีทั้งสี่ราศีเมษกรกฎตุลมังกร นะ นี่แล้วก็มีรหัสตัวเลขนะเมษมีสามบวกศูนย์บวกแปดกรกฎมีหนึ่งตุลมีหนึ่งถ้าเหตุการณ์ต่างๆตั้งเขามารออยู่ก่อนเมื่อดวงจันทร์เข้าร่วมดวงด้วยปรากฏการณ์นั้นจะเกิดขึ้น มังกรมีเจ็ดบวกพลูโตล้วนเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ในระบบสุริยะจักรวาลนี้ ทำมุมร้าย ทั้งเล็งหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทั้งจตุเกณฑ์เก้าสิบองศาซึ่งกันและกันและเกิดบนทวารราศีคือห้องแกนสำคัญแม่ธาตุไฟน้ำลมดินของโลกนะ แล้วก็จับตาดูให้ดีเมื่อกี้คือรหัสตัวเลขที่เขาอ้างอิง แต่คราวนี้ฟังง่ายๆ จับตาดูให้ดี ในช่วงสี่ถึงเจ็ดสิงหา อาจจะเกิดปรากฏการณ์หรือปฏิบัติการ อันอาจเกิดการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็ได้ เวหาธรรมบารมี ลงวันที่แปดวันที่สี่เดือนแปด สองห้าหกห้านะ นี่คือคำทำนาย ในเท็จมีจริงในจริงมีเท็จและอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้เสมอแค่วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์นะครับถูกผิดตามกันไปด้วยกันครับ นี่ที่คุณเปลวสีเงินโค้ดมา แบบพอดีกับช่วงจีนซ้อมรบเลยนะสี่ถึงเจ็ดสิงหา เปลวสีเงินเนี่ยทิ้งท้าย เกินเรื่องนายกไปเมืองกาญแต่ฉลับลงข้างทาง เอาเป็นว่าเมื่อใดที่นายกออกไปอยู่กับชาวบ้าน ท่านดูมีความสุขจากหัวใจ ชาวบ้านแต่ละจังหวัดที่มาต้อนรับก็ด้วยใจผูกพัน นะ เห็นเด็กนักเรียนลูกๆหลานๆวิ่งไปกอดกัน แยกแย่งกันกอดเอวกอดแขนนายกซุกหน้ายิ้มร่าหัวเราะดีอกดีใจลุงตู่มาเยี่ยม เห็นแล้วก็พลอยสุขไปด้วย เด็กๆกับนายกนี่ไม่ว่าไปทางไหน นายกท่านจะเมตตารักใคร่ดีอกดีใจมีความสุขมาก บางช่วงบางตอนเปิดอกคุยกับพี่น้องเมืองกาญนะ ตั้งแต่เป็นนายกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วลูกน้องก็ห่วงมันก็ลำบาก ไม่ได้ไปไหนเป็นสิบปีทำงานกลับบ้านตรวจเยี่ยมประชุมหมดแล้ว ชีวิตผม แต่ก็ไม่ได้บ่นนะบ่นไปเดี๋ยวมีคนมาไล่ออกอีกนะเล่าให้ฟังเพียงอยากจะแบ่งปันว่า ชีวิตทุกชีวิตมันมีความสุขมันมีความทุกข์ปะปน เป็นนายกมันก็ไม่ได้สบาย วันนี้มาพบประชาชนอันนี้สิเป็นความสุข ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัวคนไทย ขอให้รักษาโครงการนี้นะก็คือโครงการที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วเห็นผลความสำเร็จเมื่อวานนี้อย่าให้เสีย นะแล้วอีกตอนที่คุณเปลวสีเงินโค้ด เพื่อให้ใคร่ครวญตาม มาจังหวัดกาญจนบุรีหลายครั้งตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายยินดีกับทุกท่านด้วยใจจริง วันนี้เห็นประชาชนมารับเยอะตื้นตันพูดอะไรไม่ออก นี่คือประเทศไทยคือคนไทยที่เราต้องพร้อมกันร่วมมือด้วยกันด้วยสมัครสมานสามัคคีทำให้บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพและเดินหน้าไปได้ วันนี้มีความสุขตั้งแต่เช้าเห็นบ้านเมืองเป็นระเบียบตั้งแต่ไปสักการะสมเด็จพระนเรศวรแล้วตลอดทางก็ไหว้มาตลอด เพราะดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์หลายอย่าง และดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วันนี้คุยกับสสผู้ว่า หลายอย่างรับเรื่องไว้พิจารณาทำอะไรได้ทำให้แน่นอนขอให้ห่วงใยซึ่งกันและกัน ผมห่วงใยประชาชนประชาชนก็ห่วงใยผมด้วยเพราะผมทำอะไรที่ผิดมากๆไม่ได้ต้องรักษากติกา แล้วเปลวสีเงินก็โค้ดทิ้งท้าย ดินแดนนี้เป็นดินแดนเดชานุภาพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชศักดิ์สิทธิ์นัก ฉะนั้นกอบกู้รักษา คือหน้าที่ต้องสานต่อ เปลวสีเงินคนปลายซอย ดินแดนนี้ศักดิ์สิทธิ์ นี่อันนี้เป็นการลงพื้นที่ของนายกเมื่อวานนี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปสามจุดใหญ่ๆไปโครงการน้ำบาดาลเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วก็ตรงอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรนะแล้วก็ไปตรงแลนด์มาร์คใหม่ที่สกายวอล์กนะฮะเมื่อวานนี้ลองไปฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนนะฮะที่เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่เขาสะท้อนเสียงมาว่ายังไงฮะ
ค่ะ
คุณนายกลุงตู่นะคะ ที่ว่ามีโครงการดีๆ มาให้แก่ชาวบ้านชาวบ้านตำบลห้วยกระเจ้าค่ะ ได้ใช้น้ำกันค่ะ เจ็ดพัน กว่าคนก็สบายทุกบ้านเลยค่ะต่อจากนี้ก็ขอให้โครงการดีๆอย่างเงี้ยมีเกิดขึ้นอีกค่ะ
หมู่บ้านผมนะมีรอยสิบเอ็ดครัวเรือน ทั้งหมู่ มีน้ำใช้ ทุกครัวเรือนครับที่ได้กินน้ำ บาดาลแต่ประโยชน์มากเลยน้ำดีด้วยน้ำไส้ด้วยถ้ามาก่อนมาก่อนน้ำน้ำน้ำก็เรียกว่าน้ำสระนะตอนนี้ได้น้ำนี้ชาวบ้านดีใจกันครับ ที่มากันเนี่ยนะเนื่องจากโครงการเนื่องมาจากราชดำริเนี่ย ชาวบ้านดีใจกันได้รับน้ำไส้น้ำอะไรครับก็ต้องขอขอบคุณ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ได้มาเยี่ยมเยี่ยมชาวตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้าในครั้งนี้ชาวบ้านขอบคุณท่านมากเลย
เอาในหมู่บ้านเมื่อก่อนหมู่บ้านมันแรงมากเลยก็ได้น้ำเนี่ยไปได้ใช้น้ำไส้แหละ เมื่อก่อนใช้น้ำขุ่น <laughs> ขุ่นมากๆเลยเดี๋ยวนี้มันน้ำใสตลอดเลยค่ะขอบคุณ รัฐบาลชุดนี้มากๆนะคะที่เอาน้ำใสมาให้หมู่บ้านใช้ค่ะ เคยใช้แต่น้ำขุ่น
ลุงตู่ให้น้ำบาดาลมาขอบคุณมากที่ประชาชนได้มีกินมีใช้ขอบคุณครับ
นี่คือพี่น้องชาวกาญจนบุรีนะแม่ฟังสำเนียงรู้เลยนะน่ารักจริงใจมาก
ค่ะ
คือโครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไปติดตามนะฮะ ไป ตามการขับเคลื่อน
ค่ะ
นะไปถึงไหนยังไงขาดตกบกพร่องอะไรแล้วก็ขยายผลยังไงบ้าง มันมีประโยชน์ยังไงน้ำบาดาลเนี่ย คือพื้นที่ทั่วประเทศไทยมีพื้นที่ที่ได้น้ำฝนและไม่ได้น้ำฝน พอไม่ได้น้ำฝนนี่ก็จะเกิดปัญหาแล้งปัญหาขาดน้ำ ต้องเอาน้ำจากไหนน้ำบนฟ้าไม่ได้ต้องเอาน้ำจากใต้ดิน นะก็คือน้ำบาดาลฮะ โครงการนี้ ก็จะช่วยนะ พื้นที่ที่ได้รับอานิสงส์นี่นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน สองร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน นี่โครงการจัดหาน้ำบาดาลนะฮะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่บ้าน ทุ่งคูนนะห้วยกระเจ้าเนี่ย น้ำเนี่ยเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นลูกบาศก์เมตรต่อปีฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือน ตอนนี้เสร็จไปแล้วสามโครงการ นะจะมีโครงการทั้งหมดเนี่ยแปดโครงการในจังหวัดกาญจนบุรี นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จับต้องได้จริงๆชาวบ้านก็เลยสะท้อนออกมาเมื่อสักครู่ แต่ปรากฏว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็มีการ หยิบจับตัดตอนเนื้อความบางส่วนเอาไปบิดเบือนอีกแล้วในโลกออนไลน์
ไปดิสเครดิตท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะซึ่งกรณีนี้ค่ะคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ออกมาพูดถึงด้วยนะบอกว่าสังเกตได้ว่าการลงพื้นที่ทุกครั้งของท่านนายกค่ะก็จะมีคนคอยจับผิดและตัดคำพูดบางประโยคของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะไปโจมตีอยู่เสมอเพื่อหวังจะดิสเครดิตแต่ไม่เคยสนใจเลยว่าท่านนายกไปทำอะไรเกิดประโยชน์อย่างไรสวนทางกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่สะท้อนได้ว่าได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐบาลเป็นอย่างมากอย่างเช่นกรณีการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ช่วยแก้ปัญหาน้ำแล้ง ขาดคนเลี้ยวแลเพราะสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา แล้วก็อยู่ในเขตเงาฝน ไม่มีแม่น้ำไหลผ่านค่ะ ไม่มีระบบชลประทาน หรือแม้แต่การก่อสร้างจุดชมวิวสกายวอล์กริมแม่น้ำแควใหญ่ ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกาญจนบุรี การจัดระเบียบปรับปรุงภูมิทัศน์สร้าง Walking Street เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ก็ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนในพื้นที่ขณะเดียวกันเด็กนักเรียนค่ะ ที่มาร่วมงานได้สวมกอด
อืม
บางรายนี่ร่ำไห้นะ เพราะว่าซาบซึ้งแล้วก็ดีใจที่ได้พบท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องเหล่านี้ต่างหากที่เป็นข้อเท็จจริงจากพื้นที่ แต่กลับมีขบวนการเบี่ยงเบนประเด็นไปโจมตี เสียดสีกระแนะกระแหนเพื่อด้อยค่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล โดยปราศจากการให้ข้อมูลที่เป็นกลาง จึงขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยค่ะ นี่คือคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะ
ส่วนคุณทิพานันท์สิริชนะฮะประจำสำนักเลขาธิการนายกเมื่อวานนี้พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยมองข้ามไปเพราะมันเป็นข่าวเล็กมากแต่จริงๆเนี่ยเป็นการเป็นของใหม่ที่สำคัญ นั่นก็คือพระราชบัญญัติ ที่ผ่านจากสภาไปเรียบร้อยผ่านรัฐสภาไปแล้ว นะ เมื่อสองสิงหาที่ผ่านมานี้เอง ร่างพระราชบัญญัติมาด้วยการปรับเป็นพินัยนะชื่อเนี่ยเป็นภาษากฎหมายแต่อันเนี้ยคุณทิพานันท์สิริชนะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยผลักดันเรื่องนี้ลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายและนี่คือผลงานโบแดงมันคืออะไรนะ
ค่ะ
ตัวกฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายกลาง ในการพิจารณากำหนดมาตรการสำหรับคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอีก สองร้อยกว่าฉบับ ที่เป็นโทษอาญานะ ซึ่งปกติแล้วเวลามีความผิดทางอาญาก็ลงโทษโทษปรับทางอาญาสถานเดียวนะ แต่ตัวกฎหมายฉบับนี้จะใช้อ้างอิง คือศาลท่านเนี่ยต้องทำตามกฎหมายกฎหมายเนี่ยจะเป็นเครื่องมือให้ศาลท่านได้อำนวยความยุติธรรมเพิ่มเติม จากการเป็นโทษปรับสถานเดียวให้เป็น โทษปรับทางพินัย ที่ไม่ใช่โทษทางอาญาไม่มีการกักขังแทนค่าปรับ แล้วค่าปรับก็เป็นธรรมคิดตามฐานะทางเศรษฐกิจและภาวะวิสัยของการทำผิด
ค่ะ
ถ้าเป็นการทำผิดไม่รุนแรงถ้าเป็นการทำผิด โดยคนที่ดูแล้วฐานะยากจนข้นแค้นไม่มีหนทางจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ศาลท่านใช้ดุลพินิจ ลดค่าปรับหรืองดค่าปรับก็ได้หรือให้ทำงานสาธารณะทดแทน และไม่มีการบันทึกทะเบียนประวัติอาชญากรรม นะ ในกรณีความผิดไม่ร้ายแรงนะ
ค่ะ
นี่จึงเป็นกฎหมายที่จะช่วยลบล้างวาทกรรมคุกมีไว้ขังคนจน คือจะเป็นตัวเปิดทางเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งผลงานที่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึง เพราะว่ามันเป็นกฎหมายเป็นเชิงเทคนิคนะ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับปราบโกงที่เขาไม่ชอบกันเนี่ย
ค่ะ
นะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องออกมาเห็นไหมฮะแล้วเมื่อวานนี้ไปเมืองกาญเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายส่วน ยังไม่นับถนนหนทางมอเตอร์เวย์ที่จะไปถึงโน่น ยังไม่นับการเชื่อมต่อไปสัมพันธ์กับทางพม่า ต่อไปนี้พี่น้องการส่งข้าวส่งของออกไปขายเนี่ยออกไปทางเมียนมาก็ยังได้เลยหลังจากนี้นะฮะในอนาคต
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้อัปเดตฮะคุณธนัทนะคุณธนัทนฤพรพงศ์อันนี้ผู้บริหารพอชอัปเดตนี่คือภาพชุด การดูงานจากหลากหลายประเทศกลับมาแล้ว นี่คือต่างชาตินะที่มาดูงานนะคณะนี้มาจากไหนเป็นคณะข้าราชการจากปากีสถานที่รัฐปัญจาบ มาจากปัญจาบปากีสถาน มาโครงการร่วมกับ เอ ไอ ที มาดูการเปลี่ยนแปลงของคลองเปรมประชากรชุมชนหลักสี่พัฒนาเก้าสิบเก้า นะ ที่มีการไปสร้างที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนนี่ฮะ คือเป็นจุดที่ต่างชาติมาเรียนรู้เยอะที่สุดอีกจุดหนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นการดำเนินงานโดยพอชกระทรวงพัฒนาสังคมรัฐมนตรีก็คุณจุติไกรฤกษ์นะ ขับเคลื่อนต่อเนื่องกันมา จนสำเร็จจนกระทั่งเป็นโมเดลที่ต่างชาติมาเรียนรู้อะ
ค่ะ
นะ แล้วพอโควิดซาไงก็กลับมาเรียนรู้อีกแล้วกลับมาดูอีกแล้ว แต่คนไทยเราเองโดยเฉพาะนักการเมืองบางส่วนเนี่ยด้อยค่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรดีเลยนะ ทำไมเขาต้องมาเรียนรู้ทีนี้อ้าวเดี๋ยวลองดูภาพเปรียบเทียบนะฮะ ที่คุณธนัทเนี่ยได้ลงเปรียบเทียบ ปีหกสี่กับปีหกห้านะนี่ มุมเดียวกันด้านบนคือปีหกสี่ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งตรงข้ามวัดเสมียนนารีริมคลองเปรมประชากรด้านล่างคือปีหกห้า เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ นี่ที่บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ภายในหนึ่งปีเองนะคะ
ใช่ฮะ อ่าถัดไปฮะ นี่อันนี้ริมคลองเปรมประชากรหลังวัดเสมียนนารีฮะข้างบนปีหกสี่ข้างล่างปีหกห้า
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไหม นะฮะ อ่าแล้วก็ริมคลองเปรมประชากร นะ ข้างบนปีหกสี่ข้างล่างปีหกห้า นะ นี่ เห็นไหมฮะถัดไปอีกฮะ อันนี้ตรงหลังวัดเสมียนนารี นะริมคลองเปรมประชากรเหมือนกัน เห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยคือวัดเสมียน
ค่ะ
นะ นี่ เปลี่ยนแปลงไหมฮะข้างบนปีหกสี่นะยังเป็นบ้านเรือนที่ล้ำเข้ามาบางส่วนแต่ข้างล่างเนี่ย ทำเป็นพื้นแล้วก็เดินได้เป็นที่สาธารณะเดิน แล้วบ้านมั่นคงขึ้นนะฮะ ถัดไปฮะริมคลองเปรมประชากรปีหกสี่หกห้าเหมือนกัน นี่เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ นี่ฮะ อ่าแล้วถัดไปอีกฮะ นี่เป็นริมคลองเปรมประชากรนะฮะแหมจริงๆภาพเต็มๆเนี่ยเขา เห็นด้านบนสวยนะฮะถัดไปฮะ นี่ฮะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ริมคลองเปรมประชากรปีหกสี่ หกห้า นะฮะ นี่ นี่คือเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอาภาพเต็มๆมาเพราะว่าภาพเต็มๆเนี่ยเขาจะถ่ายเห็นเฟรมชัดเลยแต่เพราะว่าตัดเพียบบนล่างแล้วเนี่ยมันหายไปเยอะพอสมควรแต่เห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเกิดขึ้น นะ ในขณะที่การเมืองเป็นยังไงล่ะตอนนี้ อันนี้คือการบริหารคราวนี้การเมืองในสภา ในไทยโพสต์สกู๊ปวันนี้เฮือกสุดท้าย กลเกมกฎหมายลูกเลือกตั้งหารร้อยห้าร้อย ยังไม่จบกัน แล้วกำลังเล่นเกมการเมืองกัน มีกระแสข่าวว่าอาจจะพยายามเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์ถอย ให้มันเสร็จไม่ทันหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะได้กลับไปหารร้อย ทำกันถึงขนาดนั้นเลย แล้ววันที่สิบสิงหาจะมีการประชุมนะก็รอดูว่าจะเดินเกมกันอย่างนั้นจริงหรือ
ค่ะ
หลังจากนายกกลับไปสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรกลับมาแล้ว นะ งานราชการในเมืองกรุงนะ ในด้านฝ่ายกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอจับตาดูหลังจากนี้นะ ในขณะที่เมื่อวานนี้อีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจคุณณัฐพรโตประยูร ได้ไปยื่นฟ้องกกตนะเมื่อวานนี้นะ
ค่ะที่ศาลอาญาคดีทุจริตและปรับและประพฤติมิชอบกลางนะคะอาจารย์ณัฐพรโตประยูรค่ะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็เป็นโจทย์ค่ะยื่นฟ้องนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตในฐานะนายทะเบียนนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตกับกกตทั้งหมดรวมแปดคนค่ะเป็นจำเลยฐานร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามและมาตราหนึ่งห้าเจ็ด อาจารย์ณัฐพรค่ะนำคำฟ้องมาแสดงพร้อมกล่าวบอกว่าในฐานะประชาชนมีสิทธิ์รักษาระบอบประชาธิปไตยเมื่อประชาชนพบเห็นว่ามีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายก็เป็นผู้เสียหายได้มูลเหตุสืบเนื่องจากตามกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะระบุว่ากกตมีหน้าที่ดูแลให้พรรคการเมืองดำเนินการตามกฎหมายไม่ให้มีการฝ่าฝืนพรบพรรคการเมืองซึ่งทางพรรคก้าวไกล ได้ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวกกตจึงมีหน้าที่พิจารณาข้อมูลว่าควรที่จะเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณายุบพรรคหรือไม่ทั้งนี้เมื่อปรากฏหลักฐานการรายงานของตำรวจสันติบาลว่าพรรคก้าวไกลมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างโดยมีเอกสารและภาพถ่ายชัดเจน แล้วว่าน่าจะมีความผิดตามพรบพรรคการเมืองมาตรา สี่สิบห้า และ เก้าสิบสอง ดังนั้นจึงเป็นอำนาจหน้าที่ของกกตที่ต้องมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคแต่ไม่ทำทั้งที่มีเอกสารชัดเจนจากตำรวจสันติบาลสันติบาลค่ะตนจึงนำความมาฟ้อง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ขอให้ศาลพิจารณาการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.ทั้งแปดคนค่ะ
อ่า ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเป็นผมเป็นเอ่อผมเองเป็นโจทก์และเป็นผู้เสียหายเพราะเป็นคนไปยื่นเรื่องอีกทั้งตามรัฐธรรมนูญประชาชนมีสิทธิ์จะรักษาระบอบประชาธิปไตยด้วย
อันนี้ไปยื่นฟ้องศาลแล้วนะเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูศาลท่านว่าจะเอายังไง รับฟ้องมีมูลไหมนะฮะก็ต้องรอหลังจากนี้ แต่นี่คือคนที่ยื่นกรณีของพรรคก้าวไกล ว่าไปเกี่ยวข้องไปสนับสนุนม็อบล้มล้างสถาบันนะฮะที่เคยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วด้วย
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยฟันกกตว่ากกตเนี่ยละเว้นละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะอันนี้คือหมวดการเมือง